ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแป้งสดที่มีความอร่อยไม่เหมือนใคร นอกจากก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแป้งสดที่แป้งบางเหนียวนุ่มไส้แน่นแล้ว ยังมีสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใคร ก็คือน้ำซุปสูตรพิเศษ และมีความหลากหลายมาก มีทั้งต้มเล้ง ต้มยำ เย็นตาโฟ และพิเศษสำหรับบ้านเราเมืองชายทะเล ก็ต้องมีต้มยำทะเลกั้งปูด้วย ที่กินแล้วเข้ากันอย่างน่าทึ่ง ท่านที่ไม่เคยกิน มันก็คล้ายๆกับเรากินข้าวเกรียบปากหม้อบ้านเราเนี่ยแหละครับ แต่กินร่วมกับเกาเหลาต้มยำยังไงอย่างนั้นเลย ใครไม่เคยลองก็ต้องลองครับ เจ๊บัวคัดแต่วัตถุดิบชั้นดี เล้งก็ต้องคัดแต่ที่มีเนื้อติดมากเป็นพิเศษ ต้มยำก็ต้องใช้มะนาวสดๆ น้ำพริกเผาก็ต้องตำกันสดๆใหม่ๆแต่ละวัน คือทุกอย่างเอาใจใส่ในทุกรายละเอียด แล้วไอเดียก็ได้จากที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อในที่ต่างๆ แล้วก็ติดใจ ตัดสินใจบุกไปถึงต้นตำรับครับ หวังจะไปชิม แล้วก็ลองแกะสูตรมาทำเอง ก็ลองผิดลองถูกกันมาจนได้เป็นสูตรเฉพาะตัวของเจ๊บัวอย่างที่เห็น
ที่พี่บัวชอบชอบทาน ชอบทานคือไปไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วก็ไปเจอร้านร้านหนึ่ง มันอร่อยมากเลยทำให้เราเอ๊ะบ้านเราไม่มี อ่าก็เลยอยากกลับมาทำที่บ้านแล้วก็มีวันหนึ่งอยากจะรู้สูตรรู้อะไรยังไงก็ขับรถไปที่พนมสารคามเลยไปหาต้นตอก็เลยว่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมันเป็นยังไงทำแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็ไปนั่งขับรถไปเองนะไปคนเดียว ก็ไปทานที่แบบเจ้าดั้งเดิมที่เขาเคยเข้าไปทำในวังด้วยเจ้าเนี้ย มันอร่อยอ่ะเราก็ไปนั่งพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็กลับมาทำเพราะว่าขอสูตรเขาก็ไม่ให้หรอกแต่เราก็มาพลิกแพลงโอ้ฝ่าจะมาเป็นวันนี้ได้ทิ้งแป้งไม่รู้กี่หม้อฝ่าจะได้สูตรแบบนี้ใช้เวลาแค่ไม่ถึงเดือนอะแค่ไม่กี่วันอะเราฝึกทุกวันไงแล้วก็เอาพี่เอาน้องมานั่งชิมพอทำเสร็จเราก็ให้เขาชิมคนนั้นชิมคนนี้เติมตรงนี้นี่ตรงนั้นหน่อยเราก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆนั่นแหละแล้วขายครั้งแรกก็ที่ตลาดจตุจักรตอบรับดีมากลูกค้าต่อแถวก็ประมาณสามปีแล้วค่ะมีกุ้ยช่ายเนาะแล้วก็มีวุ้นเส้นกะหล่ำปี อ่าหน่อไม้ข้าวโพดแล้วก็ไส้หวานหัวไชโป๊เป็นไส้ที่ขายดีมากก็คือกุ้ยช่ายหน่อไม้ไส้หวานเพราะว่าไส้หวานมันเป็นทำตัวขนมได้เป็นขนมปากหม้ออ่าแป้งอันนี้ก็คือไม่ต้องมีอะไรมากก็แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมัน
ค่ะ
แต่เราจะมีสูตรผสมของเราสูตรผสมของเราฝ่าจะลองผิดลองถูกฝ่าจะมีวันนี้อ่ามันต้องสะอาดด้วยนะแป้งพวกนี้ทำเสร็จต้องร่อน
ค่ะ
ร่อนเอาเศษออก เนี่ยตัวตัวพิเศษของแป้งก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเอกลักษณ์ของเขาต้องนิ่มนุ่มเหนียวและใส
ค่ะ
น้ำซุปด้วยน้ำซุปก็จะใช้เล้งมากใช้เล้งเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ
ใช่มันจะหวานในตัวของมันอยู่แล้วเพราะที่นี่จะไม่ใช้ผงชูรสจะไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะ
จะต้มแบบดั้งเดิมเหมือนคนโบราณอ่ะ
อืม
อ่ามันจะหวานในตัวของมันเองเล้งนี่เราก็จะคัดสรรอย่างดี มันจะเนื้อเนื้อเนื้อเยอะมากเราจะไม่เอาเอ่อกระดูกที่แบบทั่วไปนะเราต้องคัดสรรแพงหน่อยก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ อืม
ปกติเล้งมันจะอยู่ที่ร้านขายบางคนก็แปดสิบบาทบางคนก็เก้าสิบบาทแต่ของเราร้อยหนึ่งเลยนะหลักร้อยนะเพราะเราเน้นเราต้องเอาที่มันมีเนื้อของมันเยอะๆอ่ะ
อืม ค่ะ
ใช่เพราะลูกค้าจะต้องเนาะให้ให้ลูกค้าประทับใจตรงนี้ด้วยมีน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟนะคะใช้เล้งแต่
อืม
เราเพิ่มมาอีกนิดนึงก็จะเป็นพวกทะเล
ค่ะ
มีกุ้งมีกั้งมีปู
อืมค่ะ
คือเป็นจุดขายขายดีมากก็เชิญชวนเนาะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะคะของพี่บัวพี่บัวได้มาอยู่ที่ท่าใหม่แล้วนะคะก็ทางไปหาดเจ้าหลาวนะคะเส้นทางเนี่ยใกล้กับศาลเจ้านิดเดียวเองเลี้ยวเลี้ยวขวามาประมาณร้อยกว่าเมตรก็ถึงแล้ว บางคนสงสัยก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเป็นยังไง
อืม
อยากจะให้มาลองนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะประทับใจของเราเองลองดู <laughs> เพราะที่นี่รสชาติจะไม่เหมือนที่อื่นรสชาติของเราเข้มข้นไม่ต้องเติมเลย
จะกินชิ้นนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
โอ้ยแป้งหนึบมากพี่บัว
ถ้าถ้ามัน ถ้าถ้ามันติดเอาน้ำซุปเหยาะลงไป
อ๋อนี่ใช่ไหม
ชิมน้ำซุปก่อนนะ
จ้าหนูว่ามันเข้มข้นมากพี่บัวนั่นแหละ
อ่ะ
เออ
น้ำน้ำที่ น้ำที่นี่คือ
น้ำก็จะมีกิน นี่นะคะอืม
อืม
แล้วชิมน้ำซุปก่อนต้องกินทั้งทั้งก้อนถึงจะตักจะได้
อาจจะได้เนาะ
ชิมทั้งก้อนกินทั้งก้อนแต่จริงๆต้องทั้งก้อน ใช่แล้วเดี๋ยวใส่